สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนเลยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม ใครที่ตามคลิปสำรวจ dungeon ของน้องฟิชไปแล้ว น่าสงสัยใช่ไหมครับ จดหมายที่เจอในกล่องทั้ง 5 อันเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไร ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นภาคต่อของคลิปนั้นครับ เราจะมาพาไปใช้งานสัญญานี้กัน ส่วนว่าใครยังไม่ได้สำรวจ dungeon ของน้องฟิชเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปนี้ของผมได้นะ ลิงก์จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันผมก็ต้องขอฝากโคด้าช็อปไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยนะ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เสาที่มีรูปร่างคล้ายจดหมายนี้จะมีไว้ส่งเสารูปอีกาที่กระจายอยู่ตามรอบเกาะครับ อีกาเหล่านี้จะช่วยสร้างทางลมให้เราสำรวจเกาะได้ง่ายขึ้น ส่วนว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็สามารถเดินตามคลิปของผมได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้มีทั้งหมด 5 ตัว ส่วนอีกาตัวที่ 5 หรือว่าตัวสุดท้ายนี้จะมี challenge นะครับ เมื่อเพื่อนๆรับคำท้ามา มันจะให้เราออกบินรอบเกาะแล้วกลับมาหามันอีกทีนึง ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำได้เนี่ยก็จะได้กล่องเป็นรางวัลครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมีวิธีโกงนิดหน่อย คือถ้าเพื่อนๆบินพลาดไม่สามารถกลับมาที่เดิมได้ เพื่อนๆสามารถกลับมาที่อีกาตัวที่ 4 แล้วก็สร้างทางลมกลับไปหาอีกาตัวที่ 5 ได้ดังเดิมครับ เพียงเท่านี้เนี่ยก็สามารถได้กล่องแบบ easy easy แล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ